มาตรการเยียวยานะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งมี มติครม.ให้มีการ นะครับ เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากนะครับเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 28 ตุลาคม ในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเป็นครัวเรือนนะฮะ ตัวเลขอยู่ที่ 23,733 ครัวเรือนนะครับมีในพื้นที่ของ 22 อำเภอนะครับ นโยบายว่าให้พยายามนะครับให้ทำให้เสร็จนะครับภายใน 60 วัน อย่างช้าสุดก็ไม่น่าจะเกินเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ ตามแนวปฏิบัติที่ได้รับแจ้งมาก็จะต้องทำให้แล้วเสร็จเบื้องต้นเนี่ยเราก็ขอให้ทางนะครับอำเภอแล้วก็ทางท้องถิ่นเนี่ยได้แจ้งรายชื่อผู้ประสานงานมานะครับของอำเภอนี่ก็จะขออำเภอละ3คนแล้วก็ท้องถิ่นละ3คนถ้าจะตามเรื่องของเงินเนี่ยของแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาจะไปตามที่ใครนะครับเบื้องต้นก็ไปตามที่ปภ.ตามที่ผมนี่นะครับหัวหน้าปภ.จังหวัดนะครับเบอร์มือถือก็ 0899696729 คุณสมบัติเนี่ยนะครับของเคสของเชียงใหม่นะเนื่องจากว่ามีพื้นที่ที่น้ำท่วมขังเนี่ยที่เกิน7วันนี้ ไม่มีเท่าที่ดูจากข้อมูลไม่มีนะฮะก็จะเป็นครัวเรือนละ 5,000 บาทนะครับซึ่งก็จะต้องเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศเขตนะครับเราก็จะให้มีการประชุมประชาคมหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการเรียกว่ากชปอก็คือคณะกรรมการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับอำเภอนะครับก็จะมีการ recheck อีกทีหนึ่งพอเข้าจังหวัดก็จะ recheck เมื่อคุณสมบัติตรวจสอบผ่านแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการจ่ายเงินนะครับตรงไปให้กับพี่น้องประชาชนนะครับขอย้ำว่าจะเป็นการใช้ระบบพร้อมเพย์พร้อมเพย์นี่จะมีโทรศัพท์แล้วก็บัตรประชาชนให้ท่านเตรียมเรื่องของการไปสมัครระบบพร้อมเพย์กับทางธนาคารออมสินนะครับ พี่น้องประชาชนนะฮะให้ท่านไปติดต่อที่นะครับที่ทำการ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ เทศบาลนะครับ ในกรณี ที่ติดต่อแล้วเนี่ยยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมจะทำเพจอย่างที่ว่านะแล้วก็ ให้ท่านไปดูไปที่อำเภอนะครับเราจะมีรายชื่อของผู้ประสานงาน คือจุดละ3คนจุดละ3คนเป็นเบอร์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะโทรได้หรือหากไม่สะดวกก็ท่านก็ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วเราก็จะมีการประชุมชี้แจง อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้รับเงินมาแล้วนะครับ